สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน The Ragnarok นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการเก็บเลเวล รวมทุกวิธีของการเก็บเลเวล1ถึง100 แบบไวๆสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ากะจะไปเล่นเซิร์ฟไทยนะครับ อันดับแรกก็คือการเติม VIP ให้ถึง VIP 2 นะครับ จะได้ XP เพิ่มถึง 20% แล้วก็ได้ส่วน Attack ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเซิร์ฟนอกตกราคาประมาณ 300ถึง600 บาทนะ อันนี้ต้องรอดูเซิร์ฟไทยว่าประมาณเท่าไหร่ แต่คิดว่าไม่น่าจะต่างกันมากนะครับ ประมาณนี้นะ อันดับที่ 2 คือการหาปาร์ตี้ 5 คนเห็นไหมครับ ตอนนี้มีปาร์ตี้ 5 คนอยู่ ซึ่งปาร์ตี้ 5 คนเนี่ยจะได้ XP เพิ่มคืออะไรคือ 10% เห็นไหมมันจะเขียนอยู่ 10% ซึ่งสมมุติถ้าเราได้ XP 100 ก็กลายเป็น 110 ฟรีๆนะครับ แล้วการปาร์ตี้กันเนี่ยเราอยู่นอก map ได้นะ เราไม่ต้องอยู่ map เดียวกันเหมือน RO นะครับต่อไปเป็นส่วนการเติมเงินครั้งแรกจะได้ไม้เท้าแดงนะ อันนี้ควรเติมครับ เพราะว่า status บวกค่อนข้างเยอะได้พลังเยอะนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนกล่อง อันนี้ไม่มีอะไร แต่ว่าอันนี้ควรเติมนะครับ เพราะว่าค้อนเนี่ยเอาไว้เจาะรูครับสำคัญมากนะ ต่อไปเป็นในส่วนการเลเวลนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตกดตรงปุ่มเหลืองตรงนี้นะครับ เห็นว่ามันจะมีบอก เกมแนะนำว่าห้ามเติมห้ามตีมอนเกินเลเวล 20 เลเวลครับ สมมติถ้าหมี 44 ก็ไม่ควรตีเกิน 64 พยายามตีตัวเลเวลให้พอๆกัน เพราะว่าเราเน้น skill ให้ดอกเดียวตาย one hit นะครับ ประมาณนี้นะ พยายามเลือกมอนที่แพ้ทางครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติเราใช้ธาตุไฟใช่ไหมเราก็ควรไปตีธาตุดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Soul Strike มันเข้าทุกธาตุอยู่แล้วก็ตัดไปเลย Wizard มันสบายอย่างเงี้ยแหละ Wizard ดอกเดียวตายหมดเลย เล่นง่ายของง่ายก็สำหรับถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะหาสายไกด์สายฟรีเติมน้อยก็เดี๋ยวมีทิ้งลิงก์ของ Wizard ไว้ให้นะใต้เมนต์ลองไปเปิดเล่นตามได้ง่ายจริงๆต่อไปในส่วนโอดีนโอดีนก็คือเหมือน RO เดี๋ยวหมีจะลองเปิดให้ดูนะ ตอนนี้หมีได้ XP อยู่ประมาณ 100 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดหมีเปิดเนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณ 10 กว่าเท่าเลยเห็นไหมเรากดปุ่มกลางเปิดจาก off กลายเป็น on เห็นไหมครับ ดู XP ได้เลย เห็นไหม XP จะขึ้นไปถึงที่ 2,200 นะ โอ้โห มันคูณ 20 เท่าเลยมั้งเนี่ยก็เหมือนระบบของ RO เลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่น RO อยู่แล้วจะเข้าใจร้องอ๋อเลยประมาณนี้นะ ส่วนไอ้ระบบกดมอนตะกี้ก็มีทั้ง RO ROX อยู่แล้ว ใครที่เล่นก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ หลักการเก็บเลเวลอย่างที่หมีบอกครับ ให้ skill 1ทีตาย ถ้า skill 1ทีตายมันจะไวถูกไหมถ้าเกิดเรา2 skill ตายมันจะช้านะครับ ประมาณนี้นะต่อไปเป็นส่วนยา XP ครับเห็นไหมอันนี้มันจะเขียนว่า 10% เห็นไหม จะอยู่แค่30นาทีนะครับก็อันนี้คือความแตกต่างของสายฟรีกับสายเติมน้อย เดี๋ยวหมีจะพาไปวิธีซื้อนะสำหรับใครที่แบบว่ากะเป็นสุลต่านแบบอัดเลเวลทั้งวันทั้งคืนเลย เรามีหาแป๊บนึงนะลืมคำสั่งนะครับ นี่คำสั่งอยู่ตรงนี้ครับเอ๊ะถ้าหมีจำไม่ผิดรู้สึกอยู่แถวบนมั้งใช่ป่ะ อ่านไม่ออกนะตอนนี้ก็หมีก็มั่วอยู่เหมือนกันตอนนี้แต่ก็คือพอเริ่มพอเข้าใจระบบแล้วว่ามันเล่นง่ายมันไม่ได้เล่นยากนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับหาก่อนนี่ครับเจอแล้วนี่ขวดแรกจะ คูณอยู่ที่ 10% นะครับนี่เห็นไหม 10% แค่30นาทีนะครับแล้วก็เป็นในส่วนขวดที่2จะเป็น EXP 15% นะครับแล้วก็คูณ30นาที ความแตกต่างของสายฟรีสายเติมน้อยคือสายฟรีไม่สามารถเติมตรงนี้ได้ครับสุลต่านซื้ออัดทั้งวันทั้งคืนเลเวลเขาจะไวกว่าเราแป๊บเดียวเขาก็ร้อยแล้วถ้าอัดอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับประมาณนี้ แต่ว่าเกมก็ไม่ได้ใจร้ายซะทีเดียวนะครับเกมก็มีขวดยา EXP แจกให้นะนี่เห็นไหมครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะไงน้อยนะยังไงใช้ชั่วโมง2ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ จะไม่เหมือนสุลต่านที่ว่า <laughs> เขาไอ้นี่เลยกดทั้งวันทั้งคืนนะ อันนี้บอกได้เลยว่าสุลต่านกับสายฟรีสายเติมน้อยเกมนี้สู้ไม่ได้แน่นอนครับสายฟรีเอาบอกบางคนบอกว่าหมีเป็นเทพแห่งสายฟรีใช่ไหมหมีก็สู้สุลต่านไม่ได้แน่นอนเกมนี้เพราะมันอัดหนักต่อไปเป็นในส่วนหอนะครับ หอเนี่ยทุกชั้นจะได้ XP เลยตามที่เขาเขียนมาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาซึ่งถ้าเกิดตรงนี้สายสุลต่านก็จะได้เปรียบสายฟรีอีกแล้วคือเขาเติมอัดหนักเขาก็สามารถไปหอได้ไกลกว่าเรา XP เขาจะได้เร็วกว่าเขาก็จะไปเลเวลไวกว่าเราเยอะประมาณนี้นะครับ ส่วนสายฟรีสายเติมน้อยก็ค่อยกระดึบกระดึบไปชั้นประมาณ40ขึ้นไปก็เริ่มยากแล้ว อาจจะต้องทำของเพิ่ม damage อะไรสักนิดนึงนะครับจะได้เล่นง่ายนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆจะบอร์ดเกมนี้ต้องบอกเดี๋ยวบอกตรงนี้ครับนี่บอร์ดให้เพื่อนๆกดรีขวาล่างเพื่อนๆเห็นที่มีหมุนอยู่ไหมอันนี้สามารถรีบอร์ดได้ซึ่งเราจะเก็บบอร์ดได้หมด6ครั้งถ้าเอา EXP เยอะสุดจะเป็น quest สีทองนะครับก็ตามนี้เลย เอาง่ายๆถ้าอยากจะเอาเลเวลไวให้รีเป็น quest สีทองเอาเก็บให้หมดเลย6ครั้ง เห็นไหม EXP จะต่างกันเลยเห็นไหมครับสีทองจะได้เยอะกว่าและสำคัญคือเราสามารถเอาเพชรแดงไปกดรีเพิ่มได้มากกว่า6ครั้งด้วยก็สำหรับถ้าสายเติมมันก็จะไปไวกว่าสายฟรีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือสายสุลต่านเกมนี้สายฟรีสู้ไม่ได้แน่นอนแต่สายฟรีสามารถเล่นได้เอาแบบง่ายๆก็คือเป็นวีกับ hunter เนี่ยแหละ2อาชีพนี้ง่ายเสกก็เก่งนะครับ ถ้าเกิดจะบอร์ดเกมนี้มีแนะนำนะเกมนี้เน้นการบอร์ด24ชั่วโมงถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดในมือถือนี่ไม่มีทางทันแน่นอนครับตายแน่นอนนะ ต่อไปเป็นในส่วนการทำ quest นะครับก็เพื่อนๆเห็น quest ทองไหมพวก quest เทส quest ทอง quest ฟ้า quest อะไรก็แล้วแต่ quest ทองจะ XP เยอะครับเพื่อนๆอย่าลืมทำ quest ด้วยกดไล่ทำให้หมดเลยอันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมถ้าเกิดคิดว่าจะบอท24 ชั่วโมงมีแนะนำให้ UG Phone หรือไม่ก็โปรแกรมอะไรก็ได้ที่บอท ได้ข้ามศตวรรษต่อไปเป็นส่วน1วันทำอะไรบ้างอันดับแรกคืออันนี้มันจะเป็น quest ของเกมอยู่แล้วซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาติดตรงที่ว่าเพื่อนๆต้องใส่การ์ดครับ มันจะมี quest ที่อ่านไม่ออกถ้าเกิดคนที่เล่นเกาหลีมีแนะนำให้ใส่การ์ดมันจะมีให้เราใส่การ์ด5ใบก็ใส่ให้ครบแค่นั้นเองก็จะผ่าน quest อื่นก็จะง่ายเลยแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน1วันทำอะไรบ้างก็กดคำสั่งนี้เลยมันก็จะมีให้เราทำ quest บอร์ด quest ดัน quest ตีบอสก็เดิมๆของ RO อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ที่เล่นกันมาก็น่าจะเข้าใจไม่ยากนะครับว่า1วันควรทำอะไรก็ เที่ยวนี้หมีเล่นนะหมีใช้เวลาแค่1ชั่วโมงเองตรงนี้จบแต่ว่ามันจะมีในส่วนที่เราต้องบอท24ชั่วโมงเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเช่าโปรแกรมนะครับหรือว่าจะเปิดในคอมก็ได้แต่ว่าหมีบอกได้เลยว่ามือถือระเบิดแน่นอนถ้าเพื่อนๆคิดจะเปิด24ชั่วโมงนะเพราะนั้นไม่ควรครับไม่แนะนำนะอันนี้แนะนำเฉยๆ เพราะอย่างที่บอกครับก็จะมีในส่วนตีบอสลงดันอะไรแบบนี้มันใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงก็เสร็จแล้วเพราะว่าดันเกมนี้ค่อนข้างง่ายนะ ดันเกมนี้1ถึง50ลงคนเดียวครับแล้วก็ตั้งแต่50 70 90อะไรพวกนี้ไปจะลงปาร์ตี้แต่ว่าลงง่ายดันไม่ยากเพื่อนๆลืมดัน ไอพวก Oracle อะไรของ Ragnarok Origin ไม่ได้เลยอันนั้นยากครับอันนี้ง่ายกว่าเยอะอันนี้แบบเหมือนเกมมันไม่ได้แบบว่าสร้างมาให้เล่นระบบปาร์ตี้ยากมากเกินไปประมาณนี้นะครับ ต่อไปมีสรุปให้ฟังนะครับสรุปคือสายฟรีเล่นได้ไหมสรุปคือเล่นได้ครับแต่ว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับสุลต่านนะครับไม่มีทางสู้ได้แน่นอนแล้วก็อาชีพที่ควรจะเล่นก็อย่างที่หมีบอกคือวิกับเสกแล้วก็ hunter เลือกเอาครับแต่ว่าเสกยังไม่มานะแล้วก็มีการเติมเงินหนักเหมือน RO เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาเรื่อยๆก็ทำใจครับถ้าเกิดคนที่ไม่เติมก็กดปิด pop-up ไป สุลต่านจะเก่งแบบเวอร์เลยแล้วก็เลเวลตันไวกว่าสายฟรีเยอะนะครับแต่ว่าสายฟรีตามหมีได้ครับรับประกันเดี๋ยวหมีช่วยทุกคนเล่นได้แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้สามารถหาเงินบาทได้นะก็ไปรับดึงของลุงได้ครับไปตั้งราคาแบบโหดๆไปตั้งราคาโหดของที่คนเขาไม่จำเป็นในตลาดแล้วก็ให้คนที่เขาจะรับเพชรเราอ่ะให้ เราเป็นคนดึงของเขาแล้วก็ให้เขาโอนบาทมาประมาณนี้นะครับระบบการดึงแบบผ่านกลางเนี่ยมันก็จะเหมือน ROM ใช่ไหม ROM ก็มี ROX แล้วก็เป็นในส่วน ROR ก็มีนะ Ragnarok Rebirth นะครับประมาณนี้ มีก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอให้คนเล่น The Ragnarok มีความสุขนะครับก็ขอให้คนเลเวล100ไวๆตอนเปิด ของเวอร์ชั่นไทยนะครับเดี๋ยวหมีก็คงมาเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Ragnarok นี่หมีพลาดไม่ได้นะครับเพราะในส่วนหนึ่งก็เป็นงานด้วยนะครับประมาณนี้ แล้วเจอกันนะครับ